ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่สวนรถไฟค่ะ มาปั่นจักรยาน นี่ค่ะน้องฮันมาปั่น แต่วันนี้วี มีมาร่วมกิจกรรมของคุณ พี่ชินค่ะ พาเด็กๆมาปั่น เห็นไหม ขบวนอยู่ข้างหลัง นี่ อาสาวี นี่ เรามีกิจกรรมตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ตอนนี้ก็หลังเที่ยงกินข้าวเสร็จก็พาน้องปั่น ทีนี้น้องๆเนี่ยก็จะได้รับการ ให้เลือกจักรยานกันคนละคันเราเช่าให้ แต่น้องต้องทำหน้าที่ค่ะ ทำดีก็คือต้องเก็บขยะใช่ไหมคะ เก็บขยะใช่ไหม ให้ได้เท่าไหร่คะ ให้ได้เท่าไหร่นะ ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่คะ ไม่ต่ำกว่า10ชิ้นนะน้องๆเขากำลังปั่นไป เก็บขยะกันที่สวนรถไฟค่ะ เพื่อแลกทำดีแลกนะ แลกการเช่าจักรยาน นี่กำลังวิ่งไปเก็บเลย เป็นไงบ้างคะคุณนุ่น
โอ้ยก็จะปั่นแล้วค่ะ
<laughs> สนุกดีมีความสุขค่ะ วันนี้มีเด็ก วันนี้มีเด็กประมาณ50คน
โอเค6 อันแล้ว
โอเค เดี๋ยวพาเด็กไปปั่นต่อ
พร้อมกันลูก
สู้
หนูลูกเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวปั่นไปพร้อมกันลูกตั้งแถวก่อน
ค่ะ มาตั้งแถวแล้ว วุ่นวายมาก อันนี้เด็กเล็กค่ะ ก็เลยต้องแบบว่ามีพี่เลี้ยงประมาณ6คน เด็ก10เด็ก9คน สนุก ชอบ